อะไรวะ เอาละสวัสดีครับทุกคนนะฮะ สวัสดีกับทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องผมตอนนี้นะครับอุ้ยทำไมไม่มีเสียง สักครู่นะ อ๋อโอเค วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเคนชินแบบหมดเปลือกเลยนะครับ กับสิ่งที่ผมรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับเคนชิน ไม่ว่าจะเป็น combo ท่าหลอก mechanic ต่างๆของเคนชินนะ สิ่งที่ผมจะ เกริ่นก่อนเลยอะ combo นะฮะ combo พื้นฐานเคนชินมีอะไรบ้าง ซึ่งสไตล์ของผมเนี่ย หรือเซตของผมอ่ะก็คือผมจะไปเล่นเป็นเคนชิน เคนชิโร่ โทคุโร่ ซึ่งมันเอื้อต่อกันมากๆ แต่ว่าโทคุโร่ไม่เอื้อกับเคนชิน แค่นั้นเอง ซึ่งข้อดีระหว่าง กับ เคนชินกับเคนชิโร่นะครับ ซึ่งสามารถต่อ combo ได้ค่อนข้างที่จะหลาย option หรือหลายตัวเลือกนะฮะ ซึ่งก็สามารถเข้าไปดูคลิปของผมได้ก็จะเป็นอย่างเช่น combo ดาบตายก็คือทำ damage ที่แรงที่สุดของเคนชินนะฮะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ ถ้าผมไม่ลืมผมจะใส่ไว้ขวาบนเนาะเป็นรูปตัว i ซึ่งเป็นคลิป ถ้าเกิดว่าผมลืมก็สามารถกดหาเข้าไปดูในchannel ของผมได้เลย ซึ่งอาจจะไม่ยากเท่าไหร่ คลิปก็ไม่ได้เยอะ โอเค combo ง่ายๆของเคนชินเลย ถ้าอยากจะรีดคุ้มๆเลย สี่เหลี่ยม5ทีสามเหลี่ยมค้างแล้วก็ skill 2เห็นไหมว่า มัน skill 2เนี่ยต่อได้มี2รูปแบบก็คือที่ต่อแล้ว confirm hit แล้วเราสามารถ skill หรือ ตีต่อได้นะฮะก็จะมีสามเหลี่ยมค้างและ skill 2แล้วก็ตี3ครั้งเอ้ยตี2ครั้งแล้วก็ skill 2โอเค อ๋อผิด สักครู่ ผิดอีกแล้ว ต่อได้ฮะ แต่ถ้าแมตช์ออนไลน์มันจะไม่ confirm นะฮะว่า ต่อได้ อย่างเช่นว่าสมมุติเราสามเหลี่ยมค้างไว้ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเด่นไม่ดีเนี่ยเขาสามารถ sidestep หลบได้ครับ เพราะว่ากว่าแอนิเมชันมันจะออก มันอาจจะไม่ confirm แล้วกับ 2ครั้ง จะลุกขึ้นมาใหม่อีกรอบ ซึ่ง ถ้าเป็นอย่างอื่นอย่างเช่น ที่เราสามเหลี่ยมสามรอบแล้ว skill 2 reset รับ damage แต่ ไม่ stun เราทำอะไรต่อไม่ได้ ลุกขึ้นมา จะเป็น reset ฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นท่าหลอกอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกที กับอีกอันนึงนะฮะ เราพูดถึง combo ง่ายๆกันก่อน เราจะต่ออะไรได้บ้าง option แรกนะฮะ ซึ่งไอ้บางครั้งเนี่ย การที่เราทำเนี้ย แล้วเราสามเหลี่ยมไม่ติดบ้าง มีโอกาส ซึ่งเราอาจจะเปลี่ยน option เป็นอย่างอื่น อย่างเช่น สามเหลี่ยมครั้งเนาะ ตีล่าง ถ้าเราอยากจะ confirm เราตีล่างเนาะ โอเค มาครั้ง ปาบ ปาบ สามเหลี่ยม จบปิ้ง บริบูรณ์ เราจะเอาไหนก็ได้ เราจะ skill 1 skill 3ก็ได้ ยังไงก็โดน สุดเฟี้ยว แล้ว ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เนี่ย แล้วเขาเคาน์เตอร์ได้เยอะขึ้น เราต้องเปลี่ยนลูกเล่นละ เราจะตัดอันนี้ออก อย่างเช่นเขาเคาน์เตอร์ได้เยอะ เราก็เปลี่ยนไปเล่นในนี้แทน ซึ่งมัน vanish ได้เกือบทุกรอบ ได้3รอบในออฟไลน์ แต่ว่าในออนไลน์อ่ะ รอบแรกโอกาสติดน้อยมาก ติดมี แต่ว่าติดน้อย ผมแนะนำให้ ตอนครั้งที่2ดีกว่า ซึ่ง confirm บ่อย เราจะทำอะไรก็ได้ต่ออย่างเนี้ย เราสามารถ vanish เข้าไปตีต่อก็ได้ เนี่ย ที่3 damage ไม่เยอะ kenshin เป็นตัวที่ damage ไม่เยอะฮะ ค่อยๆเรื่อยค่อยๆเรื่อยๆไปๆมาๆก็ได้ คือตัวมันเร็วอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเราเดินเกมบุกทั้งเกม ง่ายอยู่แล้ว กับ เราไม่มีเกจ combo ง่ายๆ สั้นๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเสริมเหลี่ยมได้ เราจะพุ่งเข้าไปตี skill 1ตีกี่รอบก็ได้ skill 1ได้หมด ตีกี่รอบ skill 1ได้หมด แต่ว่า skill 3ก็น่าจะได้หมดเหมือนกัน ได้หมดเหมือนกัน ยกเว้น skill 2ติดแค่ skill 2แค่นั้น ซึ่งเคนชิโร่ก็จะมาปิดความบกพร่องตรงนั้นหน่อยนึง ซึ่ง ถามว่า skill 2ดีไหม ดีครับ แต่ว่าไม่ดีในเรื่องของการต่อ combo เนาะ มันใช้เกจค่อนข้างที่เยอะ เราค่อยๆต่อไปเราจะดีกว่า เช่นว่าผมตี2ครั้ง skill 3ซับเคนจิโร่ ออกมา ฮัลโหล ปาบ ปาบ skill 2อีกรอบหนึ่งตัด mana แทบจะเหลือศูนย์เลยเหลืออยู่ 1%น่ะ เนี่ยเห็นไหม ตีต่อดิโอ้โหเย็ดเท่ทำไมมันโหดงี้ เปล่าเลยฮะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ damage มาครึ่งหนึ่งเห็นไหม และ combo เนี้ยมันก็มีข้อจำกัดด้วยคือต้องเล่นแค่ตรงกลางเท่านั้น สามเหลี่ยมป้าบป้าบแล้วก็โดนเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เราจะต้องเล่น reset หรืออย่างอื่น เห็นไหม option มันน้อยฮะสำหรับ kenshin แต่ว่าเป็นตัวต่อที่ค่อนข้างจะดีเพราะว่ามันเร็วต่อไป combo loop จ้าง่ายๆเลย สามเหลี่ยม เอา combo loop ที่ง่ายที่สุดก่อนคือตีล่างหนึ่งครั้ง ไม่ใช่สิตีล่างจนครบเลย ปาบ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 กดสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งทีฮะมันจะเข้าไปตีให้อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราห้ามตีเรากด ตีล่างอีกหนึ่งครั้ง loop ได้3ครั้งนะฮะอันนี้ อาจจะ4ครั้ง3ครั้ง damage ก็ไม่เยอะไม่ได้ขนาดนั้นกลายเป็นหนึ่งสามเหลี่ยม พุ่ง สามเหลี่ยม พุ่ง สามเหลี่ยม พุ่ง ก็ทำได้นิดหน่อยฮะนี่แหละ combo loop เคนชินนะฮะก็จะมีอยู่แค่นี้กลายเป็นหนึ่ง ตีหนึ่งครั้ง ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ติดบางครั้งก็จะเป็น reset นะฮะ เห็นไหมบางทีก็ไม่ติดนะฮะ โอเค ก็ combo ที่เป็นพื้นฐานหลักๆเวลาเขาไม่มีเกรดผมก็จะทำได้แค่นี้แหละรีได้ไม่เยอะแต่ว่าพอผมมี ulti ผมก็ฆ่าได้ก็ฆ่าเลย เป็นประมาณนั้น ต่อไปเป็น combo reset จุดเด่นของมันซึ่งสิ่งที่ผมทำบ่อยที่สุดคือทำให้เขาเคาน์เตอร์ไม่ได้ ก็เคาน์เตอร์ได้เหมือนเดิมแหละแต่ว่าเคาน์เตอร์ได้น้อยลง น้อยลงก็คือ อันนี้ basic เลยที่จะเห็นผมทำบ่อยๆใช่ไหม อะไรแบบเนี้ยหรืออาจจะ2ครั้ง vanish ปื๊บแล้วก็ตีล่างครั้ง เราอาจจะเพิ่ม space ขึ้นมาหน่อย vanish ไปด้านหลังปาบเข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ย เนี่ย option มันนะฮะมันเยอะ ซึ่งไอการที่เราทำอย่างเงี้ยบ่อยๆเขาหลอนได้ ถ้าเกิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาเคาน์เตอร์เขาจะหันมาตีเราถูกต้องไหมกลายเป็นว่าเขาจะโดนสามเหลี่ยมเราตีต่อ ซึ่งเป็นไง ก็เป็นอย่างนี้ ก็เป็นอย่างนี้ ก็เป็นอย่างนี้ปาบ อีต่อปาบ ครึ่งหลอดเบาๆ ไม่ครึ่งหรอก 40% 35 40 45 mana เหลืออยู่แค่นั้น กดเปลี่ยนตัวก็ได้แต่ว่า mana ก็จะเหลืออยู่แค่นั้นแหละ ซึ่งไอการที่เรา skill 3เนี่ยมันส่งผลต่อเกมหน้าด้วยนะครับอย่างเช่นว่าเรา skill 3ปิดเขาได้ ราวหนึ่ง เขาจะเหลือ mana อยู่ครึ่งหนึ่งก็ตามที่เราอันนี้ได้เลยสมมุติว่าเขามี mana ครึ่งหนึ่งอยู่แล้วเขาจะเหลือศูนย์ในแมตช์ถัดไปเลยอย่างเงี้ย เห็นไหม กดรีปึ๊บ ไหนมันก็จะเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นอะบางครั้งก็จะไม่เพิ่มเลย อะไรทำนองนั้น ซึ่ง ที่ผมจะทำบ่อยๆถ้าเกิดว่าผมยังไม่อยากฆ่าเขาอยาก คือการล่อเขาล่อซื้อเขาเรื่อยๆ ผมก็อาจจะตีละตีสองครั้งในนี่สามเหลี่ยม ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาการ side step เราอยากจะบุกเขาละตีล่าง ซึ่งมันเร็วกว่าเห็นฮะ หรือ ถอยหลังมาตีล่าง ถ้าเราอยากจะ guard break เขาในฐานะที่เขากันอยู่เฉยๆแต่ว่าเขา reaction กับสามเหลี่ยมเราทัน เราสามเหลี่ยมค้างเนี้ยเขา reaction เราทันเนี้ย เราอาจจะเล่นไปเล่น ตีล่างแทน ซึ่งมันเร็วฮะค่อนข้างที่จะเร็วแบบมากๆแล้วผมช้าหน่อยหนึ่ง เขาโดนแล้ว เงี้ย หรือบางครั้ง ชาร์จกัน เงี้ยถ้าเกิดว่าเขาใช้ step ถอยหลังไปเงี้ย อุ้ยไม่ติด <laughs> เงี้ย ถ้ามันก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ ก็พอตัวก็ไกลพอตัว ก็เป็นประมาณนี้กับ combo ที่ผมทำบ่อยที่สุด combo พื้นฐานอีกอันหนึ่งเนาะ ผมทำไปแล้วหรือยังวะ อันนี้ผมทำบ่อยสุด เปิดด้วย option นี้ฮะหรือ launcher นะที่เขาเรียกกันก็คือ ตีสองครั้ง ซับ skill 3ซับแค่นั้นใช่ไหมเราจะตีต่อแบบไหนก็ได้เราจะตี นิดหน่อยแล้วก็ skill ปิดจบหรือถ้าเราอยากจะเล่นกับเขาเราก็จะ ปืบ ไปนิด เราอาจจะ tracking เผื่อเขาเปลี่ยนจังหวะเงี้ย หรือบางครั้ง เราสามเหลี่ยมตอน skill 3เนาะปืบเข้าไป เนี่ย ถ้าเขาจะต่อยเขาจะกันแต่ไม่ใช่ step หลบนะในฐานะที่เขายังอยู่กับเราอะ เอามากระเขใส่เลย กับอีกตอนนึงตอนที่เขากดกันอย่างนี้ใช่ไหม reset อย่างหนึ่ง กดกัน แตกฮะมุมกล้องหันแทบไม่ทัน หันแทบไม่ทันแต่สามเหลี่ยม มันช้าฮะยังไงเขาว่ายังไงมุมกล้องหันทันอยู่แล้วซึ่ง ไอ้ทำแบบเนี้ย มันดียังไง มีสามทางเลือกให้นะฮะ ตอนหมุนกลับด้านไปอีกฟากหนึ่ง ถ้าเขายัง หินผาอยู่อ่ะยืนกัน skill guard break เงี้ย mana เขาหายหมดเขาก็ยืนกันได้เราอาจจะตี test ไปก่อนว่าถ้าเขา เผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ กดการอยู่แล้วเจอ skill guard break เงี้ย ตีต่อไม่ได้อีกฝั่งเขาตีต่อไม่ได้ฝั่งที่ guard break ยกเว้นว่าคุณจะตีสวนนั่นแหละคุณจะโดน ไม่กดกันไว้เลยถ้าโดน guard break ป้าบไม่ต้องห่วงกดกันไว้เลยแต่ว่า ถ้าเกิดเขารู้ว่า guard break ไปแล้วตีต่อไม่ได้เว้ย ไม่ดีจับเรียบร้อยดีพี่น้อง เห็นไหม โอเค อีกนึง mechanic น้อยๆเคนชิน กระโดดสามเหลี่ยมเนาะสามเหลี่ยมต่อไม่ได้ แต่จะเป็น reset เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะเข้ามาตีเราเนาะ สามเหลี่ยมปกติได้ฮะตีแบบปกติแบบชาวบ้านทั่วไปได้ โอเค ถ้าเกิดเราทำเขาจนหลอน นี่เนาะ เราทำอันนี้ เขาบอกอย่าหลอนเนี้ย เราจะเปลี่ยนทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะตอนที่เราพุ่ง ปึ๊บเรียบร้อยดีพี่น้อง หรือจะแบบนี้ เร็วเหมือนกัน เราต้องเลือก option เร็วๆฮะ เราอาจจะง้างหน่อยๆนึงให้เขามีจังหวะให้เขา sidestep พอ sidestep ก็โดนอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นต้น เข้าไปด้านหลัง การ์ดเบรกก็ได้ที่ผมทำบ่อยๆ ก็จะมีแค่เนี้ยนี่แหละที่ผมทำหลักๆ คิดที่ไม่มีอะไรมากมาย เนี่ย หรืออาจจะเล็กๆน้อยๆ เพิ่มความหลอน สามเหลี่ยม2ครั้งเรนิตพุ่ง ตีครั้ง ปาบ เร็วท่านี้เร็วมากถ้าเขากดขึ้นมากัน ไม่ใช่ โอ้ไม่ได้อะ อาจจะ warp ก็ได้ option มันเยอะฮะ loop อีกอันหนึ่งของเคนชินเกือบลืม ไม่รู้ว่าเรียก loop ได้ไหม ตัวขาวเร็วมากเลย ตีแล้วก็ปล่อยจังหวะ เห็นไหมตีใหม่รอบนึงตี5รอบนะฮะ ตึบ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 เราจะ delay ตอนตีก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำงี้เนาะ แล้วสามเหลี่ยมขาว นะฮะ เป็นประมาณนี้ kenshin อ้อและ kenshin เนี่ยจับบางตัวสามารถ ulti ต่อได้ ซึ่งเราต้อง ดูการล้มของอีกฝั่งด้วย เช่น จับ เนี้ยผมเห็นแล้วต่อไม่ได้ มันจะเป็นล้ม stun นะฮะล้ม stun เป็นยังไงล้ม stun เป็นยังไง ไม่ใช่ ไม่ใช่อ๋อสามเหลี่ยม นี่ ลบ stun นี่เป็นนี้มันจะเด้งหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดแล้วจับแล้วเด้งเงี้ย ulti ต่อได้ เป็นอย่างนั้น ครับ สามารถ confirm ulti ต่อได้แต่ว่าอีกฝั่งกด escape หลบได้ออกได้ฮะ kenshin เน้น reset เนาะผมอธิบายไปแล้ว แต่ว่าถ้า reset บ่อยๆไม่มี damage ก็เรียบร้อยนะฮะ กับหลอกเอ็นนึง เรียกซับ ถ้าเกิดว่าเขาจะต่อเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาจะต่อเงี้ย เราทำมุมกล้อง ถ้าเกิดว่าเราอยากสามเหลี่ยมแล้วอยากต่อท่า เราให้เรียกซับตอนจังหวะตอนตีสามเหลี่ยมครั้งที่สอง เนี้ย เอาถ้าอะไร ได้ damage เนี้ย แต่ว่าผมยังไม่ทำอย่างนั้น ผมจะ reset เรียกซับ ไอตอนจังหวะลุกขึ้นมาถ้าเขาตีต่อเขาจะโดนซับเราอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ออกไม่ได้ เขาก็จะโดนเราตีต่อแล้วก็กลายเป็นว่า reset เราก็สามารถทำ combo แบบ full amp ได้เลย อีกฝั่งก็ร้องจากไปแค่นั้นเอง เช่นอ่ะ อ๋อแล้วถ้าสามเหลี่ยมครั้งที่3โดนแบบเปล่าๆมันจะไม่ล้มเนาะ ซึ่งมันจะ confirm skill 2อีกฝั่งล้ม ถ้าเขากดเคาน์เตอร์มารัวๆโดนแน่ๆฮะแบบนี้ ได้ไปคุยกับโยบาบาลแน่ๆ อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดู ปึ๊บโดนเนาะนี่เนาะปึ๊บ combo ที่แรงที่สุด ติดไม่เอ่ยไม่ติดเดี๋ยวเอาใหม่ ผมไม่ค่อยทำใส่ใครอันนี้นะฮะถ้าไม่จำเป็น เพราะว่ามันเสี่ยง High risk high reward ก็จริงแต่ว่า ไม่ได้ทำบ่อยแล้วนี่ สักครู่นะฮะ คือนี้ติดเนาะ ติด สามเหลี่ยม 7K โดนโคตรแรงพี่น้อง ไปแล้ว 100% ก็เป็น reset เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเราอยากสามเหลี่ยมครั้งที่3ให้โดนอ่ะคือเราต้อง ปึ๊บไปด้านข้างก็ได้ รอนิดหน่อยแล้วเราค่อยเข้าไป เนี่ยถ้าเกิดว่าเขากดเข้ามาตีเนาะซึ่งถ้ากดตีใช่ไหมมันจะพุ่งอัตโนมัติ พุ่งอัตโนมัติแล้วก็จะเข้ามาตีเงี้ยถ้าเกิดว่าเขากดตีเงี้ยถ้าเราเข้าแบบว่าอยากเข้า turn บุกแล้วว่ะเงี้ยกดเข้ามาตีก็จะโดนสามเหลี่ยมเรา อีกรอบหนึ่ง พอเขาโดนปุ๊บ reset ป้าบพี่น้องเอ้ยเจ็บจี๊ดหัวใจ เป็นประมาณนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเขาโดนไกลนึงไอ้ท่าเนี้ยกดกันเราก็ทำได้อีกฝั่งก็ เวอร์อย่างเช่น จับอยู่ เย็ดเท่การเบรกพี่น้องกดกันต่อก็จับไปสิแบบเนี้ย หรือถ้าเกิด อันนี้ต้องตั้งสมาธิหน่อยนึง คือ สังเกตวง stamina เอ้ยอันนี้เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วเหรอ การเบรกได้ครับ แต่ก่อนทำได้แต่ก่อนมันจะเป็น slow นะ โดนแล้วมันจะ slow พอ slow เนี่ย มันเรียกซับได้แต่ อันนี้น่าจะทำไม่ได้ละแต่ก็ไม่เป็นไรสามเหลี่ยม3ครั้ง ถ้ามันไกลมากฮะ tracking โคตรพ่อโคตรแม่เลย ถ้าเกิดเราปึ๊บปึ๊บ อีกฝั่ง step หลบปึ๊บหลบปึ๊บแต่ถ้าครั้งที่2ถ้าเขาโดนครั้งที่2ของเราแล้วเราได้ vanish อะ โคตรพ่อ tracking นะฮะ เราอยู่ไกลๆเลยก็ได้ แล้วอยู่ตรงไหน ถามว่ามีสิทธิ์โดนไหมมีสิทธิ์โดนแล้วก็ไม่โดนเหมือนกันถ้าเกิดว่าเขา step ครั้งเดียวออกได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดมันเขาเป็นแนวยาวเนี่ย ถ้ามันไกล มันไกลมากไอ้ท่าม้วนของมันถ้าเราสังเกต ซึ่งมันตามได้ หัดใช้ vanish บ่อยๆฮะ kenshin ตัว damage ไม่ได้ เวอร์นะฮะใน combo ธรรมดา Exhibition ของมัน แต่ถ้าเป็น combo burst หรือ Awakening ก็คือแรงเวอร์ระดับพระเจ้า ต่อไปก็เป็น mechanic อีกอันนึงของมัน ตอน ulti เนี่ย ถ้าอีกฝั่งเขากดตี เราจะได้เป็นฝ่ายตีก่อน ดูภาพเขา แอนิเมชันตีเขากับเราตีถ้าเขาไม่กดกันเขาจะโดนเราตี เราสามารถ confirm ตีได้จากตรงนี้ ตีแล้วตีต่อ เห็นไหมเห็นแอนิเมชันไหมเขาเพิ่งลุกขึ้นมาเองแต่ว่ากดกันได้อะ ถ้าเขาไม่กดกันถ้าเขาอยากตีต่อใจร้อน ป้าบ reset เคนชินเท่ากับโคตรพ่อ reset นะฮะ ตัว reset ไม่รู้จะเก่งไปไหน นี่ ความเก่งของมันก็อีกอันนึงนะฮะ เป็น mechanic ตอนกดกัน อ๋อกับท่าหลอก อีกนึงเราเบรกการฮะ สามเหลี่ยม2ครั้ง แบบไหนก็ได้ปรับแต่งแล้วแต่ใจคุณแล้วตีล่างค้างมันเร็วเร็วมากๆไปอยู่หลังเขาปาบพี่น้องครับแตก หรืออาจจะ ปาบ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ skill 2ตีล่างแล้ว skill 2ตีล่างทุกตัวแล้ว skill ได้นะ แต่ว่าตีบน no ทำไม่ได้ Sorry ปึ๊บ ช้ามากแต่ สวัสดี อย่างเช่น เร็วมากถ้าเกิดเราทำปกติ อันนี้เหมือนกันแต่ว่าเขาออก จังหวะมันจะออกยากกว่าฮะตอนที่เราตีล่าง ออกได้เหมือนกันแต่ออกยากถ้าเกิดสู้คนเก่งไงเขาก็ออกได้อยู่แล้ว ถ้าเราอยากจะ save เนี่ย เราจะ break guard เขาเนี่ยตอนสมมติว่าเรา skill นี้ปุ๊บแล้วเขาใช้ step เขาจะโดนเคนชิโร่ของเรา แต่ถ้าเกิด เขาดวงดีหรือว่าเขาโหดเนี่ยให้ hyper speed dodge หลบเคนชิโร่ก็ได้ เสีย2 gauge ฟรี ไม่ฟรีหรอกก็แลก mana กันหน่อยนึงค่าใช้จ่ายมันแค่นั้น mana refill ได้แต่ gauge refill จากตีแล้วก็ชาร์จเท่านั้น เป็นประมาณนี้ของ เคนชิน ดาบที่โคตรไว เนี่ยอย่าใช้บ่อยนะฮะอันนี้แนะนำอย่าใช้บ่อย นานๆทีใช้ก็ได้ จนลูกบวชอ่ะค่อยใช้อย่างนี้ก็ได้ เพราะถ้าเราใช้บ่อยเงี้ยเขาจับทางได้เพราะว่ามันไม่ได้เร็วไงฮะ เนี่ยใช่ไหม อามาคาคิ1 2 วิ 2 วิ 2-3 วิมีเวลาเขามีเวลาให้เราเขามีเวลา reaction จากเราเยอะมันไม่ใช่ hard reaction ขนาดนั้น อ๋อ ไกลอีกลูกเล่นอันหนึ่งของมัน ผมแลบไว้เยอะมากแต่ผมไม่ได้ใช้ ไม่สิ เนี่ยมันหลบยากมากเลยกระโดดสามเหลี่ยม skill 3ไปด้านหลัง ก็ไม่ใช่ hard reaction เหมือนกันฮะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่โดนลองจากแน่นอน ซึ่ง เคนชินแล้วก็เคนชิโร่เนี่ยเอาไปเล่นกับมือใหม่ได้ฮะไอคนที่ชอบกด escape บ่อยๆเคนชิโร่ทำให้กด escape ออกไม่ได้นะครับพี่น้องผนึกการเคลื่อนไหวเอาไว้ กดเป็นตัวก็ buff ก็หายแล้วฮะ ไม่ต้องห่วง เขาจะทำได้แค่กดเคาน์เตอร์ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้คุณก็ลำยาวไปเลย โดนกูแบบนี้แบบนี้ แถมตัดเกรดให้ด้วย เนี่ย แถมให้อีกมีเยอะ บางทีไม่ติด เนี่ย อ๋อกับอีกหนึ่ง hard reaction ของเคนชิน ตี2ครั้งแล้วตีบน ครั้ง ไม่ใช่ hard reaction หรอก ออกยากเฉยๆถ้าใช้ step ไปตรงจังหวะโดนแน่นอน ตอนสับหน้าจอเนี่ยเราต้องใช้เป็นประโยชน์นะฮะ เราต้องดึง reaction ของเขา คือเราต้องบีบให้เขา reaction เร็วๆอ่ะไอการที่เราทำเงี้ยคือเราสามารถ mind game ต่อได้ไงถ้าเกิดว่าเขา reaction เร็วๆเขาต้องใช้ step ถอยหลังเงี้ย เราอาจจะ vanish หลอก อ่ะ ปึ๊บ อ่ะเราทำงี้บ่อยใช่ไหม เราทำงี้บ่อยแล้วเขาใช้ step ไปด้านหลังเราอาจจะ เดี๋ยวขอตีกัน เราจะพุ่งเข้าไปตี ก็ได้ skill หนึ่งก็ไม่ได้แบบที่ผมบอกอะบีบ reaction เขาเยอะๆทำให้เขาไม่มีจังหวะที่จะมาตีเราอะ ยกเว้นถ้าเจอคนเก่งๆไงเขาก็มีช่องโหว่เขาก็หาช่องตีเราได้เหมือนกันเหมือนเดิม คืออยู่ว่าเขาเป็น sup อะไรด้วย sup สนามดีๆบาคุโกเจ้าแม่เงี้ย เจ้าแม่ชื่ออะไรนะไม่รู้ เป็น sup ผู้หญิงตัวขาวใหญ่ๆหน่อย นั่นแหละ sup นั้นสู้ด้วยยากฮะอะไรที่มันเป็นประเภทนั้นนะ sup ลำแสงยากไหมก็คืออยู่ความผิวของคุณละถ้าคุณผิวหลบ sup ลำแสงอันนั้นง่ายโอเคแต่ถ้าเป็น sup แบบ AOE ใหญ่ๆเจ้าแม่บาคุโกเซย่าอันนี้ก็ยากฮะ เป็นประมาณนี้ของเคนชิน เนาะ พี่น้อง การเบรก ไปดูคลิป kenshin gameplay ของผมก็ได้ฮะ ว่าผมเล่นยังไงบ้าง ผมก็ลงไว้อยู่ 3 4 5 6 7 8 9 คลิป ไอ้ซึ่งสามเหลี่ยม mechanic สามเหลี่ยมกดอะไรก็ได้ ถ้าเราเกิดว่าเราบีบ reaction เขา side step อาจจะโดนท่าเนี้ย หรือบางครั้งเราบีบ reaction เขา side step เขาโดนท่าเนี้ย แต่ว่าอันนี้มันท่ามันเร็วนะ เขาอาจจะกดกันต่ออย่างเงี้ยก็ได้ ยกเว้นว่าเราทำอย่างเงี้ยแบบบ่อยแบบมากๆอ่ะ หรือบางที ท่าเนี้ย skill หนึ่งของ kenshin ฮะบางใช้กับบางตัวละครเราพุ่งโดนเนี่ย อีกฝั่งเขายังตีไม่ได้ เดี๋ยวเราจะกดกันทัน แต่บางตัวเขาก็ตีสวนได้เลย แล้วก็เอื้อโดน punish หน้าแตกไป นั่นเลยฮะ เราจะทำให้เขาหลอนเงี้ยก็ได้ ถ้าเขาใช้ step โดนพี่น้อง ในคลิปผมไม่น่าจะมีเล่น step พวกนี้หรอกฮะ เพราะว่าผมไม่ได้อ่านไว้ ไม่ได้ลงไว้ ไม่ได้บันทึก replay เอาไว้ เคยเล่นกับคนธรรมดาอยู่ ก็แค่นี้นะ ประมาณแค่นี้30 นาที เกือบ30 นาที29 นาที การเล่น kenshin ก็ประมาณนี้เนาะแค่นี้แหละ ปิดคลิปสิ Goodbye boys.